นี่กำลัง
อันนี้กำลัง
เริ่มแปลงต่อ
แปลงผัก
โอ้นี่แปลงผักที่เฮ็ดแปลงทั่ว
อันนี้แปลงผักมือนี่แหละ
อันนี้เอาปุ๋ยมาโห้ยไว้แล้ว
ครับ วางปุ๋ยคอกเขานี่ละ
อืม
ปุ๋ยขี้ไก่กับขี้งัวผสมกัน อันนี้ที่ลงผักท้องเนี่ยหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วที่ลงผักท้อง
ครับ อ๋อ
เลยเพิ่นขึ้นร่องที่ปลูกผักท้องเป็นแถวเป็นแถวเลย
ครับ ก็คือบ่ได้พักอย่างไรใดๆมาบ้านก็มาขอเฮ็ดเล่นๆไป
ครับ การเล่นๆไปอยู่จังซี่แหละ
ครับ
มัน บ่ได้จ้าง
เออ
ไถเขาก็ไถให้
เออ ไปดูปลานะครับเนี่ย นี่เกี่ยวข้าวแล้ว
นี่คือนาอันนี้คือนา
มีนา
นา2 ไร่ ได้เขา สองลูก
หมดปีแล้วกุ้มปีแล้วดิ
คุ้มปีละคุ้มปีละ นี่ก็
ไปดูปลาครับอีกปลาหนึ่งครับ โอ้ข้างในนี่เป็นมองน้ำบาดาลพ่อมสิเนี่ย
ครับเป็นน้ำบาดาลที่เท่ง
อืม
เนี่ยที่บ่เห็นหน้าเห็นตาน้ำวนอยู่บ้านกันนี่แหละอยู่ที่ละ
<laughs>
ระบบน้ำเวลานี่ก็เอาน้ำลงไปใส่เลย
ครับเปิดใช้เลย
อันนี้ก็เขาแค่นี้นี่ก็ปลูกน้ำพุอีกจ้ะ
นี่ครับไม้ใช้สอยครับมะฮอกกานี
สวย อันนี้ก็ไม้ไผ่ เพชรสายน้ำผึ้งเขาเอิ้นนะ
อ๋อ
น้ำไผ่หวาน
กินเนาะ
กินสามารถกินดิบได้เลย
อ๋อเพชรสายน้ำผึ้ง กินดิบได้นะครับ ดูต่ออีกครับ ว่ามีอย่างตรงพูน ปลาสักโอ้ใหญ่เร็วเนาะ
ตัดต้นยางมีคนเราไปคุณ อันนั้นเอาไม้ไผ่มาผิดพันนะนวันฟันถิ่มเลย เป็นหนาม
เออ เออ
แต่ที่รู้ๆ อันนี้เดี๋ยวเขา นำมนต์ที่พาไปเบิ่งไผ่ยักษ์
เออ
ไผ่ยักษ์
พยัคฆ์
ไผ่จีนยักษ์
จังหวัดน่านเด้อ
จังหวัดน่าน แล้วก็ไผ่ช้างมน
พยัคฆ์ ช้างมน
มีอยู่สองคันอันนี้คือพัฒนาชุมชนแจกมาเปลี่ยนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงก็เลยเอามา
อันนี้เนี่ยโซลาร์เซลล์เขาเพิ่นแจกมาบ่
ครับ อันนี้
เราซื้อเอง
<laughs> โซลาร์เซลล์ลงทุนเบิด
เด้อ
47,000เนี่ย
เออ
แผง
ตอนแรกใส่ปั๊มก็ได้
ใส่ปั๊มก็ได้ทางน้ำม้วน ยัดลงได้สองใส่
อื
เวลาเร่งน้ำเขาจังซี่เขาก็ใส่ยามมื้อคืนเขาเอารถมาฉุดใส่อ้อยพุ่นเลย
ม ครับ
ยามมื้อเว้นเขาก็ใส่ตัวนี้
อ๋อ เฮ็ดไปสองระบบเลย
เฮ็ดไว้สองระบบเลย
อืม
นี่แผงโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์นะครับ
นี่ก็เป็น ปลาแมงลัก
นี่ปลาแมงลักนะครับเนี่ย หลายโพดครับอันที่เก็บขายเนี่ยเราไม่มีเวลาเก็บ
อันนี้บักแต่งก็กำลัง ที่ได้กินขวดแตง
แตงเห็นไหมครับนี่ แตงเห็นไหมครับ
<laughs>
ระวังเหยียบแตงนะเต้เช่
อันนี้ก็คือ มายืมต้นไม้พยุง
พยุง
ครับ นี่คือเบี้ยครับเบี้ยนี่คือต้นยางนา
ยางนา
ยางนาเพิ่งลงนี่ละลงปีนี้แล้วนี่ วังปลายปี63นี่ ต้นพยุง
นี่เป็นน้ำหยดนะครับเนี่ยเห็นป่ะ
เป็นน้ำหยดครับ
น้ำหยดระบบแสงอาทิตย์คือปล่อยมันไปนะ
ครับถูกต้องครับ
ครับ
อันนี้ก็คือไม้ช้างมน
สางมน
ช้างมน
กำลังแตก
กำลังเป็นนอ ช้างมนอันนี้ก็ช้างมน ก็สองแต่อันนี้ ไทยยักษ์จีน
ไผ่ยักษ์นะครับเนี่ย
นี่ยักษ์จังหวัดน่าน
เอาเม็ดมันมาปลูกหรือจังไหนเนี่ย
เขาเพาะเมล็ดมาเนี่ย เบิ่งมันโตซ่าเลย
มันจะใหญ่สำใดวะติ
มันที่ไงซ้ำใดนี่มันกำลังแตก
อ๋อนี่ไผ่ยักษ์นะครับเนี่ย
แตกยังขึ้นเรื่อย
เห็นว่าใบมันใหญ่กว่าเขาเนาะ
นอยโอ้นอทอขาต้อยนี่ ลำก็ใหญ่
เอามาดู
มูนี่กระเพาะเมล็ดมาคือกันเนี่ย
เอาในถุงมาปลูก
เมล็ดมาครับเดี๋ยวที่เขาปี2แล้ว ได้เมล็ดมา
ได้ ได้เก็บนอนหรือแค่บ่ล่ะ
ยังเพราะว่าต้องรอให้ได้จาก3
เต้
ปีก่อน
โอ้ให้มันขยายก่อน
ให้มันเป็นลำก่อน
ครับ
ให้มันเป็นลำเราเขาก็มาลีแหนงออกเดี๋ยวให้มันแตกไม้ปีหน้าเก็บได้
อ๋อเพชรอย่างก็ เพชรน้ำผึ้งนี่นะเต้อย่างก็
ตัวน้ำเพชรน้ำผึ้ง อันนี้ก็
ไผ่ยักษ์
ไผ่ยักษ์
ไผ่ยักษ์นะครับนี่ไผ่บางไงครับ นี่ก็เป็นต้นสักเราปลูกไว้ครับนี่
ปลาสัก อันนี้ก็คือป่าสารยางประโยชน์4อย่าง
ครับ
เมื่อก่อนนี่ที่ปลูกพริกมะเขืออยู่ใต้นี่
ครับ
พริกมะเขือนั่นคือกินไปเบิดแล้ว
เพราะว่าอันนี้มันปาล์มคุ้มแล้ว
อันนี้ปลามันคุ้มแล้ว ปลามันคุ้มแล้วมาย่างเข้ามาที่ ปลามันคุ้มแล้ว
ใบสักนะครับนี่ ปลาคุ้มหญ้าหญ้าก็บ่เขินแล้วครับ ใบไม้ก็มาคุ้มหญ้าใบสักก็ลงมาคุ้มหญ้าโอ้มีหญ้าแล้ว
อันนี้ก็คือไม้ลังเนี่ย ไม้ลังอันนี้ไม้ยางนา
ครับ
เนี่ยยางนา
ไม้ลังนะครับ
ไม้ขามป้อม ไม้ขามป้อมไม้ไผ่ปลูกเชียงเลย
จะเห็นว่าระบบน้ำหยดจะหยดอยู่ตลอดนะครับเนี่ย
ยดอยู่ตลอดอยู่
จะนุ่มๆตลอด
เลย
มีน้ำหยดตลอดครับเพราะว่าพลังงานแสงอาทิตย์
อันนี้ ตะเคียนทองครับ เดี๋ยวอีก3 ปีมาเอาหวยได้นะครับ
<laughs>
อีก3 ปีมาเอาหวยได้เลยเอาเตรียมธูปเทียนไว้เลยครับ เตรียมธูปเทียนไว้ นี่ก็กล้วย ที่เราแปลงขึ้นมานี่ติดกระถางรถ
โอ้ไป
บนเห็นมาอย่างนั้นนี่แหละตูนี้
เออ
บ้านเขา
นี่ปลูกที่หลังต้นสักกันบ่ครับ
ครับปลูกพร้อมกันเลย
ฮะ
ปลูกพร้อมกันเลย
เออ แต่สักก็ขึ้นงามเลยเนาะ
เพราะว่าไม้สักนะมันเป็นไม้ที่
บ่คือสวนหินแห่ของคุณนั่นทุดบ่ค่อยนั่นเท่าใดอันนั้นอันนี้มันเป็นดิน
ยังว่าเพราะนั้นเพราะ2 ปีเลย
เอออันนี้มันดินดินมันดำดินมัน
คิดว่า
ดินดงเนาะ
ตกลงไปโค้นึงยังพอกินเนาะ
อืม
ของ พออนุวุฒิเราไอ้ มันเป็นดินดานทั้งใต้
เออ
เป็นต้น
ครับ
ยางนา
งามครับ
ตะเคียน มองเขาที่ได้เก็บเห็ดไป โลกต่อไป
<laughs>
กล้วย
เจ็บลื่น
ปลูกได้แค่นี้หมดกำลังก่อน
ครับ
ยังตะขบนี่ก็เกิดเองเด้
อืมอืมอืม